ขายเกี๊ยวทอดอยู่ดีๆ ก็ดันไปโผล่อยู่ในละครหลังข่าวที่แม่ชอบดูนักหนา แถมเป็นละครน้ำเน่าที่แม่ยายชอบรังแกลูกสะใภ้อีก โอ๊ย ไอ้กล้วยหัวจะปวด วันนี้มารีวิวนิยายยูริเรื่องเกิดใหม่เป็นสะใภ้สู้ชีวิตค่ะ เรื่องราวของกล้วยลูกสาวร้านขายเกี๊ยวทอดที่บ้านค่อนข้างฐานะไปทางยากจนนะคะ บ้านเนี่ยอยู่ติดริมคลองกับแม่ที่มีอายุแล้ว เจ้ากล้วยเนี่ยค่ะได้เคยขอพรกับพระเอาไว้ว่า ไม่อยากจะลำบากอีกแล้ว อยากจะเพียบพร้อมไปด้วยหน้าตาแล้วก็ฐานะเหมือนกับคนอื่นเขาบ้าง แล้ววันหนึ่งค่ะก็ดันเกิดอุบัติเหตุขึ้นตุ้มตื่นมาอีกทีนะคะ ก็อยู่ในร่างของนางเอกละครน้ำเน่าไปซะแล้ว แต่ปัญหาใหญ่นะคะก็คือว่ากล้วยเนี่ยดันต้องไปปะทะกับแม่ยาย ที่เป็นคุณนายที่เกลียดลูกสะใภ้เอามากๆ พร้อมด้วยขบวนลูกสะใภ้คนโปรดกับคนใช้ตามฉบับละครน้ำเน่าเป๊ะๆแถมตาพระเอกขี้เก๊กนะคะ ก็ยังเชื่อฟังแม่ทุกอย่างจนน่าหงุดหงิดเลยค่ะ โชคดีนะคะ ที่บ้านหลังนี้ยังมีน้องเอ๋ยน้องสาวของพระเอกค่ะ สาวหวานน่ารักที่คอยช่วยเหลือและให้กำลังใจกล้วยในการปะทะกับคนในบ้าน ก่อให้เกิดเป็นความรักตั้งแต่แรกเห็น บอกเลยว่าตอนที่ปะทะกับทางบ้านแม่ใหญ่ก็คือแซ่บมาก อ่านแล้วสะใจยิ่งกว่าดูละครซะอีก ใครชอบแนวนางเอกสู้คนนะคะ แถมได้แง่คิดหลายอย่างมากๆ กดอ่านเกิดใหม่เป็นสะใภ้สู้ชีวิตได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยค่ะ ถ้าชอบคอนเทนต์รีวิวนิยายแบบนี้นะคะ ฝากติดตาม Thai GL จะแมได้ยังทุกช่องทางด้วยนะคะ